แมงจีนูนครับโลละสองร้อยห้าสิบ
จ้า ถืออีกต่างหากไม่แพงเหมือนมดแดงเลยนะครับ
ตัวใหญ่เนาะ
จ้าได้เยอะครับ
ไปเงี้ยงมันในไสเกาะ
ยังในดงเฮานี่ล่ะ
โอ้ไปเงี้ยงในดงนะครับ
จ้าดงบ้านเรา
เอาไฟฉายไปส่องในดง
หม้อแบตหม้อแบต
มันอยู่ในต้นไม้บ่
ต้นดวน
อ๋อมันอยู่ในต้นลำดวน
ต้นดวนต้นนมงัว
อืม
ต้นบะกล้วยน้อยต้นบะกล้วยลิง
มันบ่บินหนีบ่ครับ
ไม่บ่แล้วมันสิบินจะได้กระทังกระหลองทังเอาเนาะ
อืม
เออกระหลองเคาะเอาเคาะเอา
โอ้ยต้นอ้วนเลย
จ้า
อ้วน
กำลังไข่นะเนี่ย
ที่ริมถนนสองศูนย์เจ็ดหก ถนนสายสองศูนย์เจ็ดหกนะครับ
ใจติดต่อได้เลย
ทีนี้ก็จะมี ลูก
ยา
หมากยาง ตัวนี้อะไรนี่ มะปางตอนนั้นลูกหมากยางนะครับนี่ริมถนนครับใครที่สนใจชอบอาหารแบบพื้นบ้านอาหารป่าก็ ที่ถนนสองศูนย์เจ็ดหกครับหน้าบ้านน้อยพัฒ บ้านยางเตี้ย หมู่หกตำบลยางสว่าง